นี่ครับวัดสุทธาวาสนะครับตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ เข้ามาก็มีลานจอดรถนะครับ ด้านในก็จะเห็น มณฑป หรือว่าวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโตนะครับนี่ครับสวยงามมากครับ เชิญมากราบสักการะขอพรกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นองค์หลวงพ่อโต ของวัดสุทธาวาสที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาว สวยงามนะครับน่ามาเที่ยวสักการะกราบไหว้ขอพรมากเลยครับ อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ชาวบ้านพากันมากราบไหว้สักการะบูชาเป็นประจำนะครับอยู่ในวิหารหลวงพ่อโตนี่เองครับ นี่ครับชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอพรกันทำบุญ อยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ รอยพระบาทก็มี ที่ฝ่าพระบาทนะครับคนก็ปิดทองกันเยอะเพราะมีความเชื่อกันว่าการที่ปิดทองที่รอยพระบาทนะครับหรือที่ฝ่าพระบาท จะทำให้การเดินทางไปไหนสะดวกปลอดภัยและ ปราศจาก อุบัติเหตุเดินทางปลอดภัยนะครับ เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว การปิดทอง ที่ฝ่าพระบาทก็จะทำให้เราไปไหนก็จะได้ดีไปทำงานกิจการก็จะดีหมดนะครับเดินทางก็ปลอดภัยด้วยครับ
ทองหัวแข็งเลยที่เท้า
นี่ครับชาวบ้านก็จะมาปิดทองกันประจำนะครับ จนทองติดทั้งองค์เหลืองอลามไปหมดครับ สวยงามมากครับ เชิญมาร่วมปิดทององค์หลวงพ่อโตด้วยกันนะครับมาขอพร มาทำบุญกันครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัด สุทธาวาสนะครับภายในบริเวณวัดอันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนซึ่งกำลัง ชักลากเลื่อนมาประดิษฐานที่ แห่งใหม่นะครับที่เหมาะสมจะมองเห็น วิหารหรือว่ามณฑปขององค์หลวงพ่อโตอยู่ไกลๆนะครับต่อมาก็เป็นพระอุโบสถนะครับ แล้วก็มี กุฏิเจ้าอาวาสนะครับมองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็กุฏิพระสงฆ์นะครับ สวยงามร่มรื่นมากครับ สำหรับวัน อังคารกับวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัด ให้ชาวบ้านได้มา วางขายของกันเต็มไปหมดนะครับอันนี้ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับยังไม่มีพรุ่งนี้ถึงจะมีครับ นี่ครับเป็นบริเวณวัดนะครับ สวัสดีครับลุงมหามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกับศาลาเดินได้นะครับนี่ครับศาลาหลังใหญ่ๆนี่แหละครับ สูง 2-3 ชั้นนั่นแหละครับ ความกว้างน่าจะ เกือบ20 เมตรความยาวน่าจะประมาณอยู่60 เมตรครับนี่ครับ นี่ครับศาลาหลังใหญ่ๆครับ ตอนนี้เริ่มเดินแล้วครับเริ่มเดินออกไปข้างหน้าแล้วครับ นี่ครับนี่ครับดูครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเริ่มเดินไปได้เกือบ10 เมตรแล้วครับ แต่เดิมนะครับศาลาหลังนี้อยู่ติดกับศาลาหลังเล็กสีแดงเลยนะครับ อยู่ชิดกันมีทางเดินด้านข้างนิดเดียว แต่ตอนนี้ศาลาเริ่มเดินแล้วครับ เริ่มเดินขยับไปข้างหน้าทีละนิดทีละนิดนะครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนต่อไปนะครับว่าจะเดินไปถึงไหนนะครับ นี่ก็คือศาลาการประเรียน ของวัด หนอง วัดสุทธาวาสนะครับ ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ ทางวัดก็จะได้ชะลอ ศาลาการประเรียน เลื่อนมาทางด้านหลังวัดนะครับเพื่อให้มีบริเวณด้านหน้าที่กว้างขึ้นนะครับ นี่ครับช่างได้เตรียมสถานที่ ที่จะตั้งศาลาการประเรียนใหม่นะครับนี่คือบริเวณนี้ครับ ศาลาก็จะ เลื่อนมาเรื่อยๆจนมาถึงบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังวัดครับ ผมก็จะถ่าย ทุกวันนะครับว่าแต่ละวันก็ทางวัด ก็คือทางช่าง ได้ชะลอศาลาเลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนวันนี้ คือเมื่อวานนี้นะครับเลื่อนมาได้ประมาณ10 เมตรแล้วครับศาลาหลังใหญ่ๆเนี่ยเดินได้นะครับ มหัศจรรย์มากครับ ติดตามชมกันนะครับ นี่ครับคือเครื่องมือ และก็เครื่องจักรที่ช่างทำการชะลอศาลาเดินไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ มหัศจรรย์มากครับ ศาลาเดินได้ครับตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับศาลาเดินได้ นี่ศาลาหลังใหญ่ๆนี่แหละครับ ติดตามชมกันนะครับ ศาลาเดินได้ครับ ศาลาหลังนี้หลังใหญ่มากครับ น้ำหนักก็น่าจะเป็นหลายร้อยตัน แต่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ท่านอื่นอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับศาลาเดินได้เนี่ยครับ เคยเห็นแต่โบสถ์เดินได้ ซึ่งก็หลังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่หลังใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ ทางวัดก็จะทำการชะลอออกไปเรื่อยๆจนไปถึง จุดบริเวณที่ เตรียมเป็นที่ตั้งศาลานะครับ นี่ครับเมื่อก่อนนี่จะ อยู่ติดกันเลยครับกับศาลาหลังแดงเล็กๆนะครับแต่นี่มาได้10 เมตรแล้วครับนี่ครับ เลื่อนมา10 เมตรแล้วครับ ที่เห็นมณฑปนั่นก็เป็นมณฑปของ หลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากของวัดสุทธาวาสนะครับ น้องตุลกับพี่เบตองก็เรียนอยู่ที่โรงเรียน วัดสุทธาวาสนี่แหละครับตั้งแต่ชั้นอนุบาล ไปจนถึงมัธยมประถม อนุบาล โรงเรียนอนุบาลแล้วก็โรงเรียนประถม ก็มัธยมนะครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นม.1 กับม.2 นะครับ นี่ครับศาลาสวยงามมากครับ ศาลาเดินได้ครับติดตามชมกันนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กันยายน 2563 นะครับ เราก็ยังอยู่กันที่วัดสุทธาวาส เช่นเดิม ครับ วันนี้เราก็มาดูศาลาเดินได้ต่อนะครับ วันนี้ก็เดินมาได้ประมาณ 40-50 เมตรแล้วครับนี่ครับ นี่เลื่อนห่างจากศาลาแดงมาไกลมากแล้วครับ นี่ครับ ดูครับดูระยะห่างนะครับห่างจากเดิมมากเลยครับ ศาลาเดินได้นะครับ ด้านโน้นก็เป็นมณฑปของ หลวงปู่โตนะครับ พระนอนหลวงปู่โต นี่ครับศาลาเดินได้ วันนี้เดินมาได้มากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็ศาลาก็เดินหน้ามามากครับ วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2563 ก็ศาลาก็ แซงหน้าโบสถ์ออกมาแล้วนะครับเนี่ย ครั้งก่อนเรายังมองเห็นพระอุโบสถอยู่นะครับตอนนี้ศาลา เดินแซง พระอุโบสถมาแล้วครับ ถ้าเรา เคลื่อนกล้องออกจากการตั้งฉาก ก็จะมองเห็นพระอุโบสถนะครับนี่ครับนี่ครับ แซงขึ้นหน้าพระอุโบสถมานิดนึงแล้วครับ นี่ครับใกล้จะถึงจุดที่ตั้ง ศาลาการประเรียนที่เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ครับ อีกไม่กี่วันก็คงจะ ถึงจุดที่ เตรียม เป็นที่ตั้งของศาลาการประเรียนณจุดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็แซงพระอุโบสถมาแล้วครับเนี่ย ครับถ้าเราไป มองจากจุดตั้งฉากของศาลานะ เราก็จะเห็นว่า เรา จะมองไม่เห็นพระอุโบสถแล้วครับเพราะว่า ศาลาเดินแซงพระอุโบสถขึ้นมาแล้วครับแต่จะมองเห็นกุฏิ อยู่ด้าน เหนือนะครับ นี่ครับศาลาการประเรียนเดินได้นะครับ เตรียมรับชมกัน ต่อไป สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 กันยายน 2563 นะครับ ศาลาการประเรียนของเราก็คืบหน้าขึ้นมาเรื่อยนะครับนี่เดินหน้าขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เคลื่อนมาจน ถึงระดับของกุฏิแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตั้งฉากกับกุฏินะครับตอนนี้เลยโบสถ์มาไกลแล้วครับนี่เลยโบสถ์มาแล้วครับ เลยโบสถ์มาแล้วตอนนี้ นี่มาลุ้นกับกุฏิครับตอนนี้เลยหน้ากุฏิหรือยัง นี่ครับ น่าถ้าไม่เลยก็น่าจะเสมอกับกุฏิแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแซงแล้วครับแซงกุฏิแล้วครับ ศาลาเดินหน้าแซงกุฏิแล้วนะครับ เป็นไงครับศาลาเดินได้ครับมหัศจรรย์ไหมครับ ศาลาหลังใหญ่ๆนะครับนี่เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับนี่ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ๆนะครับ คืบหน้าไปเรื่อยๆ นี่ครับ เลยเดินหน้ามาไกลครับเหลืออีกนิดเดียวครับ เหลืออีกประมาณ 60 เมตรก็จะถึงจุดที่ ตั้งศาลาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับจุดที่เตรียมไว้สำหรับตั้งศาลาใหม่ นี่ครับศาลาเดินได้นะครับ เกิดมาก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับจนกว่าจะ ไปถึงจุดที่ตั้งนะครับ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่2ชั้นด้วยนะครับไม่ใช่ชั้นเดียว ศาลาเดินได้ครับผม